รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายคาวบอยบ่อแก้ว ยึดทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ขานรับนโยบาย See Stop Safe ของรัฐบาล วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอก ประจวบวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทสันติชัยนิรมัย ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พลโทกาดกอรี่รองผบนกยส สามสิบห้า พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า นายธันวาผุดผ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า นายกิติพัฒน์ กวังในอำเภอสันทราย และผู้แทนหน่วยงานที่ข้องร่วมแถลงผลการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น กวาดล้างเครือข่ายคาวบอยบ่อแก้ว เพื่อจับกุมบุคคลในเครือข่ายตามหมายจับและยึดอายัดทรัพย์สินผู้เกี่ยวข้อง สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สาม ได้จับกุมผู้ต้องหา สี่ ราย พร้อมไอซ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม และคีตามีน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม บริเวณท่าเทียบเรืออำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา และเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับกุมผู้ต้องหา สิบ ราย พร้อมไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ในพื้นที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี และขยายผลจนทราบถึงกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดน ซึ่งลำเสียงยาเสพติดไปส่งให้กับกลุ่มที่ถูกจับกุม จึงได้เฝ้าสืบสวนพฤติการเรื่อยมา กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางไอซ์จำนวน สามสิบ กระสอบน้ำหนักประมาณ หกร้อย กิโลกรัม จากการสืบสวนขยายผลมีผู้ร่วมลำเลียงยาเสพติดกับผู้ต้องหา และยังไม่ถูกจับกุม โดยกลุ่มบุคคลดังกล่าว ทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการว่าจ้างและขับรถนำทางคุ้มกันการลำเสียงยาเสพติด และจากการตรวจสอบทรัพย์สินกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวพบว่าจะให้เครือญาติถือครองทรัพย์สินแทน และจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหายังได้นำเงินจากการลำเลียงยาเสพติดไปฟอกเงินในธุรกิจประเภทบริษัทอสังหาริมทรัพย์ โดยยอให้เครือญาติเป็นนอมินี จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับ เก้า หมายจับ และเปิดปฏิบัติปิดล้อมตรวจค้นจำนวน ยี่สิบ จุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา และหนองคาย ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ชี้แจงกรณีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวตำรวจรีดสี่แสนล้มคดีข่มขืน ด้านพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแจงไม่มีการเรียกรับเงินแน่นอน ตามที่ได้มีสื่อมวลชนเสนอข่าวตำรวจเรียกรีดสี่แสนล้มคดีข่มขืน นั้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ได้เดินทางมาดูสำนวนคดีพร้อมประชุมคณะกรรมการและพนักงานสอบสวนคดีนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือ สส ปูอัดกรณีข่มขืนเทิงเที่ยงเที่ยวสาวชาวไต้หวันที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ และได้มีการสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีกรณีเป็นข่าวปรากฏตามสื่อโซเชียล โดยยืนยันว่าไม่มีการเรียกรับเงิน พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวทำให้ดิฉันในฐานะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้รับความเสียหาย เนื่องจากได้รับมอบหมาย ให้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับคดีดังกล่าวจึงขอชี้แจงว่าการออกหมายจับเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายเพราะคดีมีอัตราโทษสูงตามที่กฎหมายกำหนดและเพื่อให้ศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานในเบื้องต้น ส่วนการเรียกรับเงินสินบนดังกล่าวเพื่อล้มคดีนั้นขอยืนยันว่าคดีดังกล่าวไม่สามารถยอมความได้จึงจะต้ององค์สอบสวนให้เสร็จสิ้นกระบวนการและคดีดังกล่าวเป็นคดีสำคัญเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ดิฉันหรือผู้หนึ่งผู้ใดจะกล้าเรียกรับสินบนจากท่าน สส และเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองดิฉันจะได้ปรึกษาผู้บังคับบัญชาเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในการให้ข้อมูลซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเราได้รับความเสียหายในความผิดฐานหมิ่นประมาทและดูหมิ่น เจ้าพนักงานต่อไป การป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษา โดยการอำนวยการของ พันตำรวจเอกสิทธาคำเลิศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ริม พันตำรวจโทนำพลพรหมกรัตน์รองผกกปสถานีตำรวจภูธรแม่ริมมอบหมายให้มอบหมายให้ ร้อยตำรวจเอกประเทืองชิดนอกรองสารวัตรจราจรสภ.แม่ริม พร้อมนักเรียนนายสิบฝึกงานเข้าบรรยายให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติดการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาให้ความรู้เรื่องระเบียบวินัยจราจรรณรงค์ป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กและสตรีให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลามันและโรงเรียนบ้านสันขยอง โครงการสวัสดิการ การอาหารกลางวันทุกวันพุธของสัปดาห์อำนวยการโดยพันตำรวจเอก สุภชัยจันทราผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร ลงคอร์ดเมนูมื้อเที่ยงสัปดาห์นี้เมนูอาหารผัดเผ็ด หมูผัดเผ็ดทะเล ปลาหมึก โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดลูกจ้างร่วมร่วมรับประทานอาหารเที่ยงโดยพร้อมเพรียงนโรงอาหาร สถานีตำรวจภูธรลงขอดเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและเสริมสร้างความสามัคคีในหน่วยงานต่อไป คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเปียงหลวงจำนวน เจ็ดสิบ คนเดินทางมาทัศนศึกษาณสภ.เวียงแหง โดยมีร้อยตำรวจตรีแสงเดือนปวงแก้ว และทีมงานให้คำแนะนำและให้ความรู้แก่คณะนักเรียนดังกล่าว สถานีตำรวจภูทะเวียง ตำรวจเชียงใหม่